ดิน แยกแตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไม่มี ฝืนมองไร นา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โหเวน บันดาล ให้ชาวอีสานซื่น กลืนกล้ำอุรา ไร ปอแห้งตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เวน สา บาปนำ โอเวนซ้ำกระนำ กรรม กี่หน น้ำมาบารวม ท่วมปีปน บาปเบื้องบนหนุนซ้ำประดัง โทเทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเส สัง น้ำแล้งขาดนา น้ำตาหลั่ง กลับประดังท่วมทน อีกที ทน อยู่ สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยข้า โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที่นี้ ไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตา คนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจหลั่งริน แม้นชีพมาลายให้นอนใต้ดิน ช่วยฝังดินนึกว่าเอาบุญ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube กับ ขอบคุณมากนะฮะ ในเฟซใน ในไลน์นะฮะ